เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็พากันมาอยู่กันในเกม chimeraland นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนว Open World นะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World นะครับ เอาชีวิตรอดสำหรับใครที่ชอบแนวเกมประเภทนี้นะครับ ผมบอกเลยครับเกมนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลย ซึ่งทางตัวเกมครับเป็นเกมมือถือนะฮะ แต่ผมเล่นในเวอร์ชันของ พี ซี นะครับ มันมันมีตัว port เล่นของ พี ซี นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นของ พี ซี ซึ่งทางตัวเกมตอนนี้ฮะยังไม่มีเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ มีแค่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ สำหรับใครที่อยากตามมาเล่นนะครับ ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งร้อยหก นะครับ เมืองฮอตนะฮะ ที่คนลงเยอะๆนะครับ ซึ่งทางตัวเกมครับ มันจะมีต่างๆให้เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล่ามอนฟักไข่จับลูกสร้างบ้านต่างๆครับ แล้วแต่ความชอบเลย และอย่างที่สำคัญนะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้ด้วย การเล่นกับเพื่อนครับ เราก็คือการสร้างปาร์ตี้ ซึ่งตอนนี้ครับผมสร้างบ้านได้นิดหนึ่งและเหลือแต่เติมหลังคานะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเล่นแรกๆจะเอ้ยงงกับระบบนะครับ เราจะทำยังไงดีนะฮะทางตัวเกมครับเปิดมาครับเราสามารถเลือกเผ่าพันธุ์ได้หลากหลายมากมายจริงๆนะครับผมเลือกเป็นเผ่าพันธุ์น้องหมาครับจริงๆมันเป็นหมาป่านะแต่เป็นหมาป่ารุ่นรุ่นลูกอะอะรุ่นลูกตัวเล็กนิดๆนะฮะเราสามารถปรับได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนร่างกายตามความชอบของแต่ละคนนะ พอเราปรับเสร็จแล้วครับทางตัวเกมครับจริงๆเขาให้เรามาทั้งสองสายเลยแหละทั้งอาวุธระยะประชิดระยะไกลนะครับแล้วก็อาวุธพิเศษในการจับแต่นี่เราต้อง craft เองนะหลักๆก็จะมีสองอย่างนะครับการได้ครอบครองสองอาวุธนี้คือเราต้องทำ quest หลักที่อยู่ทางมุมซ้ายมือนะครับนี่ หรือว่ากดปุ่มตัว S นะครับมันจะมี quest ขึ้นมาให้เราทำตาม quest ไปได้เลยครับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับไม่ต้องกลัวว่า quest มันจะยากแล้วก็การ craft ลูกธนูเนี่ย ใช้ต้นไม้แค่สิบต้นเท่านั้นเองนะครับในการ craft ช่วงต้นครับผมแนะนำนะฮะให้ทุกคนเนี่ยทำตาม quest หลักไปก่อนนะครับ quest หลักให้ทำอะไรเราก็ทำไปก่อนนะเพราะว่า quest หลักเนี่ยจะเป็นการสอนเราทุกอย่างเลยนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับแล้ววิธีการสร้างบ้านนู่นนี่นั่นทำยังไงนะครับ พอเราทำตาม quest หลักเสร็จแล้วก็สามารถได้รับ อี พี ไปนะครับซึ่งตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่เลเวลสิบหกนะครับ การสร้างบ้านที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราต้องมีเลเวลบ้านเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับเราสามารถวางชิ้นส่วนตัวนี้ได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้ผมต้องหาอีกสองชิ้นเนี่ยอย่างละเจ็ดชิ้นนะครับในการอัพเลเวลบ้านนะครับแล้วก็จะได้สร้างได้มากขึ้นแล้วก็สามารถเปิดฟังก์ชันต่างๆได้นะครับส่วนสำหรับใครที่อยากสร้างบ้านนะฮะทุกคนสิ่งสำคัญเลยครับก็คือต้องมี Spirit Orb นะครับผมสิ่งนี้อารมณ์คล้ายๆแบบแก่นบ้านนั่นแหละแล้วมันเป็นจุดที่เราไว้ทำการ craft ต่างๆนะครับระบบ craft ทุกอย่างอยู่ใน Spirit Orb นะครับการที่เราจะเปิดฟังก์ชันอื่นๆนะเราต้อง อัพเลเวล หลักก่อนนะครับถึงเราจะสามารถทำอย่างอื่นได้อันนี้จะเป็นรูปแบบนะครับผมส่วนใครที่สร้างเสร็จแล้วนะครับอยากกลับไปสร้างอันเก่าครับเลื่อนเลื่อนเมาส์ลงมาข้างด้านล่างนะ กดเข้าไปนะครับอันนี้จะเป็นอันที่เราสามารถสร้างได้นะครับถ้าเราผ่านไปแล้วนะโอเคฮะต่อไปนะครับเราก็จะมาทำบ้านของเราเนี่ยให้เป็นเลเวลต่อไปก่อนเพื่อที่เราจะได้สร้างหลังคาให้เสร็จสักทีตอนนี้แบบโหหลังคาแบบ โคตรโล่งเลยนะครับซึ่งเงื่อนไขของการทำบ้านเลเวลห้าครับเราต้องการไม้แล้วก็หินที่เป็นการอัปเกรดครับซึ่งตอนนี้ ผมจะทำการสร้างไม้ก่อน แล้วเราก็จะไปขุดหินเพิ่มนะฮะ นี่เจ็ดชิ้นนะครับ quest เราที่ต้องทำนะครับเจ็ดชิ้น ครับไปนะฮะ โอเค เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ไม้ของเราต่อไปหิน แต่ตอนนี้คือหินเราไม่พอ เราต้องไปขุดเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวเรียกสัตว์เลี้ยงมาก่อน ไปหาหิน เอาสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน เออมานี่ จึ๊บ ไปขี่ม้าไป ฟิว ผมว่ากองหินนะน่าจะอยู่แถวใต้เนินเขานะ น่าจะมีหินเยอะอยู่ ไป speed ไปเลย เพราะว่าแถวนี้ผมตัดไม้ซะแบบเกลี้ยงเลยอะซึ่งวัตถุดิบชิ้นไหนที่เราต้องการหาครับ เราสามารถ search หาได้นะ มันจะช่วยหาในรัศมีที่เราอยู่ใกล้ๆนะครับ หินพวกนี้เราก็ขุดได้นะ แต่ผมว่า เอาเอามาล้มมาล้ม โอ้โห ไม้จะตายละ โอเค ได้สามสิบเอ็ดก้อน ก้อนนี้แล้วกัน ก้อนใหญ่น่าจะได้เยอะอยู่ โอ้โหโคตรแน่น เรียบร้อย สี่สิบเก้า ผมว่าเราน่าจะขุดสัก ร้อยก้อนก็พอแล้วมั้งนะ ไม่น่าจะใช้อะไรเยอะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ในการ craft เรื่อยๆเฉย ไป craft กลับมาก่อน <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้ผมหาชิ้นนั้นไม่เจอทุกคน ไอ้ที่เราเอาไว้ up level อะ ของวัตถุดิบอะ ผมน่าจะเป็นชิ้นนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเป็น เบ้าหลอดอะโอเค ตั้งไว้ในบ้านแล้วกัน คือตอนนี้คือแบบตั้งไว้โคตรมั่วมากเลย โอเคมา อันนี้จะเป็นพวกอาวุธนะ เบ้าหล่อของเรา ดีเจอแล้วนะครับผม เจ็ดชิ้น หล่อไปเรียบร้อย มา ได้เวลาอัพบ้านเป็นเลเวลต่อไป นี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้บ้านเราเป็นเลเวลห้าแล้ว แล้วก็ สามารถวางได้หนึ่งร้อยสิบชิ้นนะครับผม นี่ แล้วก็ อันอื่นนะครับ ของตกแต่งเปิดเพิ่มมาเยอะแยะมากมาย หลังคาก็มีครับ แล้วก็ทำแบบเป็นป้อมปราการก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะว่าใครจะสร้างบ้านด้วยอะไร ส่วนตัวแล้วผมสร้างบ้านด้วยไม้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยอัพเลเวลต่อไป อันดับแรกเราต้องปีนกันไปก่อน การทำหลังคาเราต้องอยู่ที่สูง หลังคาเป็นรู ไป วิธีสร้างนะครับ กดเท่ากับนะครับ แล้วก็เลือกของมาได้เลยนะ นี่เป็นของชิ้นใหม่ที่เราเปิดมา น่าจะวางได้อยู่นะ เฮ้ย สวยวางได้ นี่ แล้วไงต่อดี อ่า ตรงนี้มันโล่งอะ หรือว่าผมทำแคบไป ก็คล้ายๆกัน อ่า เดี๋ยวนะ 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 มันต้องเป็นเหลี่ยมอะผมว่ามันต้องเป็นเหลี่ยม หรือว่าเราต้องวางประตูก่อน ผมขอเปลี่ยนชิ้นก่อนแล้วกัน สงสัยเราต้องปิดประตูก่อน แล้วเราก็ตั้ง ที่จริงผมไม่อยากปิดนะ ผมอยากทำให้เป็นแบบออกไปอะแต่เราต้องปิดเพื่อความง่าย นี่ตั้งเลยตรงกลาง แป๊ก ร้อยเราก็สามารถวางไม้ตรงนี้ได้ส่วนไอ้ตรงโซนเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะปิดด้วยอะไร มันยังรู้สึกขาดขาดอยู่แฮะไงต่อดี งั้นเราเอาตรงนี้ออก ตรงกลางออกเราให้เหลี่ยมนี้ขึ้นมาประกบกัน บ้านแลดูไม่พันล้านแฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ้ยฝนจะตกแล้วไม่นะทุกคน บ้านฝนจะตกแล้วเราต้องหาอะไรปิดต่อ มันมันยังเหลือช่องเนี้ยผมว่ามันมันแคบไปอ่ะ ช่องนี้มันต้องปิดต้องหาอะไรปิด โอเค มา ได้ละตอนนี้หาชิ้นสุดท้ายประกบปิด คือตอนนี้ผมเล่นเป็นโค้งไงพอเล่นเป็นโค้งใช่ปะตอนนี้มันก็เลยต้องโล่งโล่งแมก งั้นเอาเป็นชิ้นนี้ผมว่าน่าจะปิดได้พอดี แต่บ้านเราจะโล่งไปเปล่า อ่ะเข้าบ้านเข้าบ้าน เจ้าของบ้านนักเราต้องเข้าบ้านนี่ เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราไว้ตกแต่งเพิ่มเติมวาง อุปกรณ์แฟชั่นเอ้ย เจ้าของบ้านเข้าบ้านไม่ได้ เอาเป็นว่า <laughs> เอาประตูออกก่อนเจ้าของบ้านแล้วเข้าบ้านไม่ได้ นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> โล่งไปหน่อยตัวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ๆกันไป นะฮะผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Chimera จริงๆแล้วมันมีแบบหลากหลายฟังก์ชันมากนะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นฟังก์ชันในการอัพเลเวลบ้านแล้วก็ สร้างบ้านเล็กน้อยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปต่อไปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ